มาครับวันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจของพี่สวิตกันนะครับผม โอเค เริ่มเลย อย่าพูดเยอะ นี่พวกเรา มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องสู้ ลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นสู้ นี่แหละ ไอ้น้องคนนี้ของฉันเนี่ยแหละ มันจะเป็นผู้กอบกู้ จำมันไว้ ไอ้นี่คือไอ้ซีเจ ไอ้น้องคนนี้มันจะเป็นคนคอยกอบกู้แก๊งกบสตรีทให้กับพวกเรา เราต้องรวมใจ รวมมือ รวมกำลัง โอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋วซีเจ ฉันเชื่อใจแกไอ้น้องรัก โอเคพี่สวิต พวกนายเชื่อใจน้องฉันไหม โอเค เอาละ ต่อไปนี้เราจะไม่ต้องกลัวนะแก๊งหน้าไหน โอเค ว่าไงพี่สวิต ฉันก็พูดไปตามเรื่องนะแก พี่ก็อวยฉันเกินไปนะ <laughs> ใครโทรมา ใครเอ่ย เฮ้ย พี่ซีเจ นี่ผมเองซีซ่า โอเค ผมอยากให้พี่มาดูอะไรนิดหน่อยนะ พี่ช่วยมาหาฉันได้ไหม นายอยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวผมจะพาพี่เขยไปดูอะไรอ่ะ โอเค โอเค อันนี้ก็จะเป็นใครโทรมาวะ น่าจะเป็นไอซีซ่าแล้วครับผม เราต้องหาซีซ่านะ ซีซ่ามันบอกให้เราไปหามัน ไม่รู้เพราะอะไร อืม อ๋อ ให้เข้าในรถเหรอ มันต้องมาจุด โอเค ใช่ มันชี้แล้วว่าเราต้องมาอยู่ในรถนี้ เฮ้ย ซีเจโดนแอบซุ่มโจมตีปะวะ เฮ้ย นั่นมันก็เรื่องปกตินะซีซ่า ไอ้พวกแก๊งม่วงเนี่ยที่มันจะมาทำอะไร ไม่ใช่พี่ อะไรวะ นี่มันไอ้ไรเดอร์กะไอ้บิ๊กสโมกนี่ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นพี่ มีไอ้ทูเวนีด้วยเหรอ พวกมันมาทำอะไรกันที่นี่ ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าเราจะไว้ใจใครได้มั่ง ให้ไปไหนเนี่ย อ๋อไปช่วยสวิตนะฮะโอเคฮะตอนนี้เราก็ต้องไปช่วยพี่สวิตนะครับผมพี่สวิตโดนลุมนั่นเอง
I gotta warn Sweet.
ใครโทรมา ใครโทรมา
Damn it, Sweet. Pick up. Pick up.
ว่าไง ใครโทรมาวะเนี่ย
Shit, shit, shit.
เวนเอ้ยไอ้เวน แล้วจะไปยังไงวะ นี่ก็จะเป็นสถานที่ส่งรูปภาพหรือหลักฐานไปให้พวกทูเพนนีดูนะครับผมโอเค ขึ้นมอเตอร์ไซค์กันเลย ไปจุด mark กันเลยใช่ไหมได้ แล้วทางออกอยู่ไหนโอเค เราต้องไปถ่ายภาพไอ ไอคนที่เราต้องไปฆ่าโอ้เดี๋ยวชน ไปเลยครับ ตามจุด mark ไปเลยโอ้จุดแดงอยู่นี่ยังไงต่อ ขึ้นไปเลยใช่ไหม มาใกล้ถึงแล้วล่ะ โอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุด mark เป็นที่เรียบร้อยอ้าวตัด cutscene เฉย โอเคนี่ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่มันลักพาตัวไอคนที่เราจะมาต้องต้องฆ่านะเออ ไอพวก เอฟ บี ไอ นะมันจับมาซ่อนตัวในหลืบเขานี่เอง โอ้บ้านหลังนั้นนี่เอง มันจะได้ยินเสียงรถไหมเนี่ยจอดดีกว่ามะ จอดจอดจอดอยู่แล้ว นี่ฮะไอคนที่เราจะต้องมาฆ่านะถ่ายรูปไปก่อน แชะโอเค แล้วจังหวะนี้เราก็ต้องรอให้ยามมัน เดินห่างๆกันนะฮะดูก่อนว่าจะขึ้นทางไหนวะ นี่แหละจังหวะนี้เนี่ยไป ถ่ายอีกรูปหนึ่งเพื่อเป็นหลักฐาน แล้วก็ต่อยมันครับผม
You should back down and run away.
โอเคฮะถ่ายรูปศพมัน แล้วก็ไปจ้า มอไซค์มอไซค์ ไปแล้วโว้ย ฮิฮู พอมันพอเราฆ่ามาได้ปุ๊บมันรู้ตัวเลยเว้ย โอเคไปจุด mark กันต่อ โอ้โหชนเสาทีไปดิ ตรงนี้ใช่ไหม ลง โอเค โอ้ผ่านอย่างนี้เลย เชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วผ่านอย่างเงี้ย เจ๋วดิ มาอีกแล้ว ใครโทรมานี่อีกแล้ว
Caesar, it's me.
ว่าไงซีซีซ่า ว่าไงครับพี่เขย ผมก็อยากให้ผมอยากให้พี่เขยไปเจอกับคนคนหนึ่งเหรอพี่
Middle of, I don't know what,
ได้นายจะให้ฉันไปเจอใครเหรอ
whatever that is.
ยังไม่รู้หรอกพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้พี่ไปตรงจุดนั้นนะพี่
Jail, home. Shit's fucked up with your brother, is it?
You be careful and look after Kendl.
ได้เลย
Don't worry about me, man. You worry about the man who tries to fuck with my woman. I got some
งานนี้พี่ต้องไปเจอเธอให้ได้นะ
cousins. Really intense, Holmes, trust me. Meet them over at the diner in Dillimore over in Red County. You won't miss them.
โหคุยกันยาวเนาะ ไปไหนต่อนี้ อ๋อ ตรงอักษรงง อยู่ไหนอะ อู้แม่เจ้าเว้ย กูวาร์ปได้ไหมเนี่ย โคตรไกล หลังจากที่เราขับรถมาอย่างโคตรจะไกลแล้วครับ แล้วก็ไปเตรียมเอาวงอาวุธนะอย่างเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ลิ้นจะพันไปไหนเนี่ย โอเคครับ เราก็จะมาหาอักษรนี้กันเลยโอเค
Do you want some faster?
ส่งเงินมาไอ้เจ้าของร้าน
I seen fucking units with more balls.
ถ้าแกไม่ส่งมา ฉันจะฟันพวกแกให้ยับเลย สวัสดีครับคุณ
Nothing.
คาทาลีน่า
His cousin.
ก็ไอซีซ่ามันให้มาหาคุณนะครับ
Cesar said you was a real
ตอนนี้ฉัน แกไม่เห็นหรอว่าฉันไม่ว่างเนี่ย ฉันกำลังปล้นอยู่ โอ้โห โหดเลยเว้ย ย่านมึงนี่โหดว่ะไอซีซ่า
Relax, baby.
โอเค แจ๋ว
Where's your car?
อันนี้ก็
Sure.
แนะนำตัวนะครับผม
Drive themselves. That's what men are for. Oh my goodness. Thanks, Caesar.
ขึ้นรถมาเลย
Appreciate this, homie. So, what's your name? Where we going?
นี่เรา
My name is Catalina, and we're gonna take this donkey for fifteen cents.
My name is Catalina ปล่อยเขาแนะนำตัวไปก่อนนะฮะ
Plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. I've cased four soft targets.
โอเค ฉันกำลังจะปล้น เลย
A liquor store in Middlebury, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery.
นายมา ขัดจังหวะฉันพอดีเนี่ย ให้แนะนำตัวเป็นก่อนนะ
Which one
โอเคฮะ เขาก็จะชวนเราไปปล้นนะครับผม เพราะเราทำแผนการปล้นของเราล่มนะครับผม โอเค ร้านใกล้ๆเลยครับ
Hand over the tankings or I blow
เปิดร้านมาเดี๋ยวนี้
off.
แกไม่มีทางเข้าร้านฉันได้หรอก ไอ้โจรสารเลว
Bitch, before I call the sheriff.
นี่มันกระจกกันกระสุนนะ
Son, just give her the cash.
ไม่มีทางหรอก
Yourself, maricon. Change of plan, Carl.
โอเคซีเจมานี่
We're taking the tanker.
ในเมื่อเราเข้าร้านมันไม่ได้ก็ขโมยน้ำมันแม่งเลย <laughs> โอเคฮะ เกี่ยวของเลยครับ โอ้ไม่ได้ว่ะ เหลี่ยมไม่ได้ เหลี่ยมไม่ได้ โอเค ได้แล้ว นี่พวกแกคิดจะขโมยน้ำมันฉันจริงๆใช่ไหม จัดการมันเลย
Do I have to?
โอเค เราลงก่อนฮะ
A guy who'll pay for this
เราจะได้ไม่ขับรถกันง่ายๆนะโหแล้วมันไปอยู่ใต้ท้องรถ
car.
ยิงมันเลยครับผม ยิงมันไปเลยครับ โอเคขึ้นรถเลย คาถานี้นะขึ้นรถมา ติดดาวด้วยดีประเด็น โอเคเราจะเอาน้ำมันไปขายกันนะครับผม แหมทำอย่างเอาเป็นฟ้าสี่นะขโมยปล้นน้ำมันกัน หลังจากนี้เราก็จะเอาน้ำมันไปขายนะครับโอเคผมจะตัดไป โอ้โหอย่าขาดนะมึงขาดนี่เฟลเลยนะภารกิจเฟลเลยนะครับผมห้ามห้ามไอหัวหัวนี่หลุดนะฮะเอ้ยไปทางไหนดีวะเนี่ย <laughs> ลังเลลังเลลังเล ขับช้าๆอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด อย่า ขับยากเหมือนกันนะเนี่ย แป๊บนึงขอหาทางไปก่อนแป๊บนึง ค่อยๆค่อยๆ จะเอาน้ำมันไปขายซะหน่อยโอเค ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อย ที่นี่ใช่ไหม ยังไม่ถึง <laughs> โทษทีโทษที โอเคครับนี่ก็จะเป็นจุดที่ขายน้ำมันนะผม ถอยหน่อยถอยหน่อย อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด อ่าโอเคถึงจุดที่จุดหมาย
Hello, Mister Whitaker.
คารีน่าเธอทำดีมากเอาน้ำมันมาขายให้ฉัน
Full to the brim with premium gas.
ฉันร่วมมือกับไอ้คนรู้จักใหม่ของฉันเองแหละ
Nice not doing business.
แล้วเจอกันใหม่คาทาลีน่า Goodbye ซีเจแล้วเจอกันใหม่คาทาลีน่า โอเคครับภารกิจก็จะจบประมาณแค่นี้นะครับผม โอเคสำหรับภารกิจนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ เอ่อผมก็คิดว่าผมว่าคลิป คลิปมันน่าจะยาวเกินไปนะผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวค่อยรับแล้วกัน